จากสถานการณ์ความไม่สงบในชายแดนภาคใต้ที่ยาวนาน ส่งผลต่อการจ้างงาน แรงงานออกจากชุมชนไปทำงานนอกพื้นที่ เพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว ขาดแคลนแรงงานที่สืบทอดการทำประมง ที่ตำบลปะนาเระ จังหวัดปัตตานี เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ประสบปัญหานี้ เพราะที่นี่มีทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะปูม้าการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่อย่างเข้าถึง เข้าใจจึงมีการผลักดันประมงพื้นบ้าน สู่ชมรมประมงพื้นบ้าน ที่สามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืน และเปิดพื้นที่เรียนรู้การจัดการธนาคารปูม้า โดยมีส่วนร่วมของชาวประมง และเยาวชนคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ ร่วมกันพัฒนาบ้านเกิดของตนเอง
ปูม้าเป็นทรัพยากรในชุมชนแห่งนี้ หากพวกเราช่วยกันอนุรักษ์ รักษา จะทำให้ทรัพยากรปูม้ามีปริมาณมากยิ่งขึ้น และเพียงพอต่อการใช้ประโยชน์ของชาวประมงในอนาคตได้ครับ ปัจจุบันสมาชิกธนาคารปูม้าทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สามารถรับผิดชอบกิจกรรมธนาคารปูม้าที่จัดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือว่าเป็นความสำเร็จของชุมชนเราครับ ผมอยากส่งต่อกิจกรรมธนาคารปูม้าให้กับหมู่บ้านชาวประมงอื่นๆครับ เพื่อจะให้มีปริมาณปูม้าในท้องทะเลมากยิ่งขึ้นครับ
เยาวชนนะครับ ก็มีการรวมตัวกันและก็พัฒนาและก็สืบสานของชุมชน ให้ดูแลทรัพยากร ระบบนิเวศทางทะเล การเรียนรู้ของชุมชนเขาก็จะเป็นเยาวชนที่ดี และก็ดูแลระบบทะเลระบบนิเวศต่อไปนะครับ
โดยกระบวนการการส่งเสริมความรู้นะครับเราเรียกว่าการส่งเสริมความรู้ของชุมชนนี้เราจะให้ความสำคัญแก่เยาวชนนะครับในการสร้างจิตสำนึกแก่เยาวชนว่าเราต้องดูแลปูม้าเราต้องอนุรักษ์ปูม้าถ้าเราเจอปูม้าตัวเล็กๆเราต้องปล่อย ถ้าติดแม่ปูม้าเราก็มาบริบาลต่อนะครับเพื่อว่าจะให้เราสามารถที่จะจับปูม้าได้ตลอดทั้งปีนะครับสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนในการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะบริเวณชายหาดเราก็ทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆนักเรียนเดินมาเก็บขยะมาเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ต้องดูแลเราป้องกันขยะบนชายหาด เพื่อลงสู่ทะเลถ้าขยะลงสู่ทะเลเมื่อไหร่แน่นอนมันส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อาหารหลายๆอย่าง
ประโยชน์ของธนาคารปูม้านะครับ ปูม้าถ้าเกิดเราไม่มีการอนุรักษ์ไม่มีการเพาะพันธุ์ใหม่ๆมีแต่จับมีแต่จับผมว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เรือออกได้เท่านั้นเองปูได้แน่นอนนะครับนั่นคือผลผลิตจากธนาคารปูม้านะครับเราไม่หวังที่ว่าจะเก็บอย่างเดียวเรามีการเพาะพันธุ์ลูก ขึ้นมาทำให้ประชาชนในเขตเทศบาลปานาเละนะครับสามารถประกอบอาชีพปูม้าได้ตลอดต่อเนื่องนะครับ
ทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้มีการบูรณาการการเรียนรู้กับทางธนาคารปูม้านะครับซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ของเราในปานาเระนี้นะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอนุบาลปูม้านะครับรวมถึงระบบนิเวศรวมถึงสัตว์ทะเลอื่นๆนะครับเพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญนะครับของการอนุบาลสัตว์ทะเลนะครับเพื่อที่ให้มันเนี่ยได้อยู่กับเรานานๆนะครับให้นักเรียนได้มีการต่อยอดต่อไปในอนาคตนะครับนักเรียนที่อยู่บริเวณปานาเระนี้นะครับก็อาชีพส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพชาวเลนะครับชาวประมงนะครับนักเรียนก็จะได้มีการต่อยอดในการ ทำอาชีพต่อไปนะครับเห็นความสำคัญในการ ดูแลปูนะครับเพื่อที่จะได้จำหน่ายปูได้ราคาที่ดีขึ้นมีจำนวนปูมากขึ้นในอนาคตครับ
ในพื้นที่ตรงนี้นะครับนี่คือประเทศไทย นะการความเป็นอยู่เราอยู่อย่างสังคมพาหุวัฒนธรรมมีหลากหลายก็อยากจะฝากน้องๆเยาวชนนะครับ ในพื้นที่และนอกพื้นที่นะครับ ทุกพื้นที่นะครับมีประวัติศาสตร์มีความเป็นอยู่แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดแตกต่างกันนั้นอยากจะให้น้องๆนะครับได้นึกถึงความเป็นอยู่ที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้นะครับว่าเราอยู่ใต้ร่มโพธิสัมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านพระองค์ท่านทรงดูแลพี่น้องประชาชนอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆที่จะนำมาให้กับพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่สิ่งนี้แหละครับอยากจะให้น้องๆเยาวชนได้เข้าใจนะครับได้ศึกษาได้เรียนรู้ในสิ่งที่ พระองค์ท่านและในสิ่งที่รัฐบาลได้ให้กับพี่น้องเยาวชนในทุกพื้นที่
ถ้าผมเจอปูตัวเล็กๆ ผมจะปล่อยในทะเลครับ ถ้าผมเจอขยะ ผมจะเก็บ ทิ้งในถังขยะครับ
ธนาคารปูม้าคือหนึ่งในตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จที่ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีรายได้และสามารถประกอบอาชีพประมงได้อย่างยั่งยืนนอกจากนี้ยังส่งเสริมคนรุ่นใหม่ใส่ใจชุมชนรู้จักท้องถิ่นมีจิตสำนึกในการรักษาทรัพยากรช่วยพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนกลายเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงอันจะนำมาซึ่งรอยยิ้มที่สะท้อนให้เห็นถึงความสุขอย่างยั่งยืนติดตามชมรายการ Gen Z อาสาได้ทุกวันพุธและวันศุกร์เวลา 14:55 น.ถึง 15 น.ทางททบ 5 ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc5.net สนับสนุนโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร